Got it. 짱 예쁘다. 같이 놀래? 예쁜 애가 좋아. Got it.
สิวผดสิวผื่น สิวอุดตัน สิวอักเสบนะคะ สารพัดสิวที่จะเป็นใช้เป็นเซตล้างหน้านะคะ เป็น cleansing แล้วก็เจลล้างหน้านะคะบูคาเวียตัวนี้นะคะทำความสะอาดผิวรักษาสิว เจนใช้เป็นในส่วนของเซต3ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกที่เจนใช้นะคะ จะเป็นตัวอะโลแคตัสตัวนี้จะใช้พักหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวอยู่ใช้ตัวนี้เข้าไปรับรองว่าเห็นผลแน่นอนค่ะไบโอไมล์วิธีการใช้ก็ทาเหมือนครีมปกติเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ไม่มีสารอันตรายอ่อนโยนมากๆ ใครที่มีปัญหาสิวขึ้นนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ดีมากๆเลย ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของแต้มสิวนะคะ ที่แจนใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยหลอดเล็กๆ ตัวนี้เป็นสมุนไพรไทยนะคะ เขาจะช่วยให้สิวนะคะ ยุบและแห้งได้ดีมากๆเลย เจนใช้ตัวนี้แต้มไปนะคะ ตื่นเช้ามาเขาจะยุบตัวลงแล้วก็แห้งและก็ลอกเร็วมากๆเลยค่ะ ใช้5ตัวนี้นะคะ รับรองว่าสิวที่ทุกคนเป็นอยู่แบบแจนนะคะ จะค่อยๆหายไปและผิวหน้าก็จะดีขึ้นแบบแจนเลยนะคะ